โอ้บ่เอา บ่เอา
สร้างต่อกำลังเปลี่ยนยาง มอไซค์พี่น้อง รถมอไซค์อยู่บ้านนี่ รถทั้งรถน้อยรถใหญ่ แฟนน้องบี ซ่อมให้หมด ยางหัวบ่ต่อ
นี่ครับ นี่ปลาไว้
ป่าไป รถเฮียนตาหน่อยมี มอไซค์ สิบกว่าคันครับผม มอไซค์เด้ ถ้ามาจอดเรียงกันนี่ เขาเจ้านึกว่ามาเล่นไพ่ครับผม
บ่เห็น
หลายคัน
ไม่ใส่มาผม
เดี๋ยวไหม
แกมันไม่มา
มาเอาซ่อนมา
เอา
ก็มันไปนั่งคนข้างหลัง
จับเก้าอี้โต๊ะ
อืมนะมา
เอาแขนมาคือ กัดเขาซะแล้ว อ่ะ
นี่นี่ เริ่มสิกัดแล้ว
มันเริ่มมันเริ่มแล้วมันแขวมัน
แขวเต็มปากเด้ กำลังออกไหล
ถ้าเป็นถ้าเป็นมันดูดนมบ่ กัดหัวนม
อ่ะพี่น้องกินหมูกระทะนำกันครับผม
มันขั้นแขว
น้ำจิ้มรสเด็ด นี่
กินแล้วอ่ะ
ผักฟางกันเนี่ย
กินสไลด์
ผักยังอีกอยู่เด้เพราะท่านได้ขายหมด
สุดยอด กับหมูย่าง
อืม
เดี๋ยวดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นะ อาหารอยู่นี่นี่ ตายใส่
มาจูกับพ่อ มาจูกับพ่อเร็ว
มันห้อมกำลังขั้นแขวจ้ะ
เอาถ้วยก็วันนั้นไหนนอนลงนอนลง
นะ
มาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินหมูกระทะน้ำกันครับผม นี่นี่กัดแม่
กินเลียด
จนเลือดออก
เขียวกำลังขึ้นหมด
อืม
กั้นเขียวเพิ่น
กัดแม่โอ้
จ้ะ
โมโหให้แม่
ได้
มาเด้อทุกคนกินหมูกระทะกัน แซ่บๆพวกน่ะ
ข่อยก็หิวนอนอยู่บ่เซาอยู่
เอากดกระหาวอยู่มันมือ
คนใหญ่สิแม่ คนใหญ่สิแม่
ขอบว่าแล่นเก็บผ้า เที่ยวเอาเที่ยวซักแล้วก็ตากตากแล้วก็แล่น
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับผมแต่หน่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพอดีแพ่ว่าอยากกินหมูกระทะ ก็เลย
เงียบนะ
ซื้อมาให้
เออนั่ง
ย่ากิน
รถ
เอาถ้วยยับออกเนี่ย
นั่งดีๆลูก
มึงที่ไหน อยากได้
มันบ่พ่อไว้ล่ะ นี่ อันนั้นพอมาแล้วพอมาแล้วพอมาต่อมาแล้ว คุณพอต่อมาแล้วไปไป
ล้างมืออยู่
เขาล้างมืออยู่เขาล้างมืออยู่ อืม
โอ้ย โอ้ยพี่นี่
เอาลำลำ
มามามา ไปหาพ่อต่อไป
ไปไปหาพ่อต่อเด้อไปบ่เอา
มันมีทางตาเจ้าของมาค่ะมีทางตาเจ้าของเอาไปได้ดอกลูกมีทางตาเจ้าของเนาะลูกเนาะ
อู้อู้
ไก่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 
อู้ไปดูไก่กู้ไก่กู้ไก่
ไก่กูไก่
แม่
ไก่
มีแต่กูง่าย
กู้ไก่
มันวันศีลเล็กหน่อย
กู้ไก่
บ่ได้เก็บดอกไม้ก็เลย
นับมือแล้ว
รอดอกไม้ใส่ลูกใส่นี่
โอ้ข่อยก็หาวอยู่บ่เซาอยู่เป็นบ้าหาวเลยนี่
กินยากูก็หาวกูก็อยากนอนกูบ่ได้กินยากูก็ยังอยากนอน
เพิ่นหัวตาหาวบางนึงนี่เด้หัวตาเป็นบางหัน
ยึดไว้ ยึดไว้
เดี๋ยวขึ้นไป
กินมันสุกแล้วอีไม้ไอ้ที่
ตาคนหน่อย
เป็นไรกัน นี่แวน เนาะ
นี่หน่อย
ได้ยูโรลูก
ยิ้มแต่ว่าเห็นคอมัน จิกเขาไหล
แม่
หมูนั่นไปใส่ปะ หมูทอดนะ
เย็น
นั่นเดี๋ยวมัน เล่นไม่เย็นสม
แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
เนื้อหมูหรือเนื้อหมา
สุดยอด
จะเนื้อยังเหรอ
อืมเนี่ยมาแล้ว
มันจะได้กินง่ายๆเนาะ
บอกผ้ารวยมึงแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปจอดไม่ไม่ยังนี่ทอด
หมาว่ากิโลจะไปจะไปถามหมา
โอเคนะพี่น้องกินหมูกระทะน้ำกันแซ่บๆครับผมบรรยากาศม้วน นี่ ตรงไหนตรงหน้า ขอบพระคุณหลาย ๆ ที่ติดตามสวัสดีครับ